แชร์ trick กิน Hitori Shabu แบบคุ้มๆ จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่สั่งได้ถึง พันห้าร้อย บาทมากัน
ถ้ามา
สาม คนนะ ตกคนละ สามร้อยสามสิบ บาทเองทุกคนทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลย
วันนี้ก็มาที่ร้าน
Hitori Shabu นะจะเป็นร้านชาบูที่กอบชอบมากทุกคนเขาจะเสิร์ฟเป็นแบบเซตๆแบบนี้นะเนื้อที่นี่นะขึ้นชื่อมากทุกคนเขาสั่งมาเป็นเซตวากิวโหสวยมากเอาไปชาบูในซุปแบบนี้นะคือที่สุดกินกับน้ำจิ้มพอนสึแล้วก็ข้าวนุ่มๆนะได้
เนื้อ
feel มากทุกคนเนื้อนุ่มสุดๆไปเลยในเซตหนึ่งคือได้ครบเลยนะข้าวผักต่างๆใครเป็นสายหมูเนี่ยแนะนำตัวคุโรบุตะกินกับน้ำจิ้มงาทุกคนมันๆนัวๆดีเหลือเกิน
ใน หรือ
แต่ละเซตจะมาพร้อมกับไอศครีมปิดท้ายด้วยนะมื้อแบบเลิศๆเลยทั้งหมดนี้ก็ซื้อดีล
ทั้ง
Grab Dine Out ได้มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่สั่งได้ถึง พันห้าร้อย บาทเลยการง่ายมากๆแค่เข้าแอป
วิธี
Grab ไปที่กินที่ร้านแล้วก็หาร้าน
กด
Hitori Shabu เจอดีลขึ้นมาให้เลือกทุกคนก็ซื้อเป็นดีล
จะปู
พัน บาท แล้วก็ดีล ห้าร้อย บาทก่อนจะจ่ายก็ใส่โค้ด
ก่อน
New Dine Out ลด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใครเป็นลูกค้าเก่าใส่โค้ด
หรือ
Dine Out ก็ลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนอกจากนี้ยังใส่ส่วนลดธนาคารได้อีกด้วยลดเพิ่มสูงสุด
นอก
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไปลดมารวมๆสองดีลเหลือแค่
ลด
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก พันห้าร้อย บาทเลยอร่อยเด็ดราคาดีขนาดนี้ต้องซื้อดีลแล้วรีบมาแล้วทุกคนตั้งแต่วันที่
อร่อย ตั้ง
หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า
อย่า
พลาดดีลดีๆจาก Grab Dine Out ทุกคนยังมีดีลอีกเพียบเลยซื้อดีลกินที่ร้านวันพุธลดแรงกว่าเดิมด้วยทุกคนไปลองกันนะ
แถม